นะเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่มีผลงานวิจัยเยอะแยะมากเกี่ยวกับการอักเสบการปวดเมื่อยของเส้นเอ็นของกล้ามเนื้อสวัสดีครับผมอาจครับอาจพงศ์ประสิทธิเวชกุลเวชกรรมเภสัชกรรมแผนไทยกาแฟคิวมาสโซ Coffee นะครับหลายคนบอกว่าคุณหมอแล้วมันผสมด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วคุณภาพมันเป็นยังไงนะน่าสนใจขนาดไหนมันต่างจากกาแฟทั่วอื่นๆทั่วไปยังไงนะครับเห็นไหมครับข้างหน้าผมนี่คือสมุนไพรเป็นส่วนประกอบผมใส่องค์ประกอบที่เป็นสมุนไพรเนี่ยเยอะมากตัวเด่นๆของเราเช่นเถาวัลย์เปรียงขาดไม่ได้นะเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่มีผลงานวิจัยเยอะแยะมากเกี่ยวกับการอักเสบการปวดเมื่อยของเส้นเอ็นของกล้ามเนื้อและที่สำคัญกินประจำเป็นยาอายุวัฒนะนี่คือความรู้ของคนโบราณนะครับผมใส่เข้าไปในนี้ด้วยในตัวหนึ่งเจียวกุหลานป้องกันหลอดเลือดหัวใจเสี่ยงที่จะเป็นใจล้มเหลวเฉียบพลันซึ่งปัจจุบันคนเป็นกันเยอะมากสังเกตไหมฮะนอนแล้วไปเลยคนทำงานหนักมากเกินไปเจียวกุหลานช่วยได้ช่วยการ balance ระหว่างไขมันดีไขมันเลวในร่างกายช่วยได้หลากหลายมากอยู่ในนี้ด้วยที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือผมอบเชยเข้าไปนะครับหลายคนบอกว่าคุณหมออบเชยใส่เข้าไปได้เหรอใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าในกาแฟก็ใส่ได้เพราะอบเชยเนี่ยมันช่วยเรื่องขับลมปัจจุบันพวกเราเคี้ยวข้าวไม่ละเอียดเรากินข้าวกินน้ำเย็นของเย็นในร่างกายเต็มหมดเลยทำให้การย่อยของเราไม่ดีสิ่งที่ตามมาคือกรดไหลย้อนเพราะฉะนั้นลมในร่างกายเยอะมากผมเอาอบเชยเนี่ยไปไล่ลมขับมาเพราะฉะนั้นคนที่กินตัวนี้เข้าไปเนี่ยฮะอบเชยก็ทำงานกับพริกไทยดำเนี่ยมาช่วยขับลมและก็ลดไขมันในหลอดเลือดด้วยและที่สำคัญนะครับอบเชยเนี่ยช่วยเรื่องควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ด้วยไทยดำก็ลดไขมันในหลอดเลือดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่แค่กาแฟอย่างเดียวเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เอาสมุนไพรผสานเข้าไปกับกาแฟให้คุณได้สุขภาพด้วยรสชาติของกาแฟนะครับที่เด็ดกว่านั้นนะครับคือเรามีคอลลาเจนนะฮะซึ่งเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะฮะช่วยเรื่องของผิวพรรณเรื่องไขข้อกระดูกนะครับและขาดไม่ได้เลยคือกีมาอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากได้รสชาติสมุนไพรที่เป็นกาแฟและดูแลร่างกายไปพร้อมๆกันเชิญชิมนะครับและคุณจะรู้ว่าโอ้โหกาแฟตัวนี้มันอร่อยจริงๆและสุขภาพก็ดีด้วยขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บที่หัวเข่ามันหายไป
รู้สึกมีพลังค่ะ
จากที่แขนและปลายนิ้วมือมันหายไป
รู้สึกว่าผ่อนคลายรู้สึกตัวเบา
แก้ปวดเมื่อยเพิ่มความหนุ่มเสริมความสาว
ผิวใสเนื้อแน่นกระชับเต่งตึง
แก้เคล็ดแก้เมื่อย
อาการปวดเมื่อยในตัวแล้วมันคลายหมอก็รักษาเราได้ง่ายขึ้น
หลังเราที่ปวดนะคะหายไปเป็นปลิดทิ้งเลย
ดื่มแล้วโล่งโปร่งเบาสบายนอนหลับดีมากค่ะ
คือมันไม่มีน้ำตาลแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยค่ะ